เอาไปเอา
เอางั้น
เอามามา ซื้อตลาด เอายังเยอะ
เดียวก็ได้แล้ว แค่เอาปีเดียวก็ได้ เอายังมา
ปีนี้น้ำมันก็แพงๆจ้ะ โชคเอายังโชคเกิดกับบ่ใส่เจ๊
อืม
เอาไหมลูก
อืม
เอาไหมลอย
เอายังมาเดี๋ยวเด้อ
นี่
ไอ้เนี่ย
ได้เลย
จ้า เนาะ
ตลาดก็มีแต่แนวแพงเนาะไปซื้อจูผลก็ดี
เลย แอน เดี๋ยวจกเรือพี่โป้นี่ก็สามเช้า
เพื่อคัน อืม
กะลำก็สามเช้า
อืม
มาเอิน หนึ่งเด็ด ที่พัน
ค่าน้ำเมือกน้ำมัน
เลย
ก็เหลืออยู่บ่แต่ละมื้อ
เหลือเป็นบางอย่างเหลือบางอย่างก็เก็บได้
อืม
ตั้งแต่เหลือของนาว <coughs> หมักนาวหมักพริก
อืม บางนาวไข่ดอกเรือมันกันบ่ได้เน่าเท่าใด
ขนมขนมนี่มด แต่ละมื้อ
อืม แม่นแล้วนะ ลงทุนกัน หกเจ็ดแสนเป็นล้านพุ่นแล้วเนาะบางเทื่อ
อืม
อืม หาขับรถ โอ้ ตลาด คุ้มมือ เรามา อืม
คือกูมือมันก็
อันนี้ก็กินคุ้มมือ
คือกูมืออ่ะ
อืม
ไป
จักสิเห็นอะไร
ไปไป
เมื่อตีบีบแก้กี่กี่แล้วก็มาลูก แล้วเขาบอกขึ้นเทิงซ้ำเออเราขึ้นเทิง
เฮ้ยมันโดนรถ
อืม ได้ปีโป้ แนวอื่นน่ะบ่กินกินแต่ปีโป้ เอาเชื่องไว้เอากินอะไรก็บ่ได้ มันสิเบิด ชื่อคู่มืออะไร
เดี๋ยวไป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 
อย่าเห็นน้ำสกปรกนะลูก
เดะเดะเดะ
เอาลุมลูก
อืม
ดื้อขนาด
ไป
อืม
ไปนั่งไป
อืมอืม ขันปล่อยลงขี้ดินนี่ก้อย กว่าหดปูแล่น ทุยา ทุยาไปไป อยู่เอ้ยอืม อืม โอ้บีบ
อย่าบี้ก็เงามันเด็ก
เอาเอา เอาเอาให้กินลูกกิน อืม อืม เจ้าโชคก็เห็นได้ยินตลาดจะว่าคู่ขั้นได้อะนะก็ดี โชคแสบนะก็ดี อืม อืม
เป็นไงนะ
กินข้าวบ่แซ่บอีแหละอันนั้นก็ดี ท้องห้องจอกจอกกินข้าวบ่แซ่บ อืม นั่น มาเนาะ แจ็คเฮากะ ถาสร้างจักสิว่าได้ใด หัวสีด เอฟ ซี บอกว่าหัวปั๊มน้ำมันมันตายมันเสียว่าซั่น ถ้าเบิ่ง ว่าหัวปั๊มน้ำมันเสียจะเอาตัวเก่ามาเปลี่ยน เขาเจ้าว่า หัวปั๊มตัวนี้ ตัวทางลุ่มนี่พี่น้องเห็นบ่เนาะ หัวปั๊มตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้มันเสียเพิ่นว่า หัวปั๊มตัวนี้เสีย เฮาสิ มันมี มันมีจักอันนะ จักเก่าอยู่เก่า ตะกี้เห็นแหละ ตัวเฮาเวียดซื้อถามเฮาถามถามซื้อเฮาก็บ่ขายมันมีตัวจักเก่าตัวน่ะ สิเอาหัวปั๊มตัวนั้นมาใส่ลองเบิ่ง จักสิเป็นอะไร นอนก็ห้องบ่หลับ คิดว่าสิเอาเงินในใส่มาซื้อ เพราะว่ามันได้ นั่น เอาตัวนี้ได้มาเปลี่ยน เอาตัวนี้มาเปลี่ยนลองเบิ่งให้สร้างมาเบิ่งซะก่อน จักจะได้เสียจะได้นั่น อันนี้จักกะจักตัวที่มากับอัน กับอันรถปั่นตัวนี้นะ จักตัวนี้ จับหัวสีด ปั๊มหัวสีด จักสีดในใดพี่น้อง มักแตงกะไม่ตากขายน้ำบ่ทัน ถ้าถามเขาก่อน ถ้าถามแม่ตาก่อน อืมเพิ่นยังสิปลูกใหม่ได้ ตาดงัวเพิ่น ถ้าถามก่อนมันก็สิมีอยู่ดอก อือ เพราะงั้น มันก็หลายอยู่ อืม เออ เขาโทรมาบ่ อืม เจ้าน่ะจะไปขายใช่สะ
ไปจะเอาไปจืมอันสิพาหน่อไม้ไปจืม
จะไปขายอยู่
อืมบ้านเขาฟัง
หอยปัง เออ
มันได้
ขายดีอยู่ดอกนะหอยปังคันมันแดดนะ
อืม
คันฝนตกนะเขาบ่อยากมา
มาอยู่หอกมันมันช่วย
เออ ขายดีอยู่ได้พวกตลาดนัดนะ
มาอีก
โชค
ถ้ามัน
มาอีก
มันงามก็เอา
ทำไมกระลุงมาอีก
จะครบทิศเนี่ย
เอามาอีก
ได้อยู่ดอกเนาะ
เอามาอีก
หกเจ็ดสิบพันมันก็นั่น
เอามาอีก เอามาอีก
เนาะ
หากเข้าไปซื้อมาตอนแรง
เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีก
อืม
เอาไปแหละมืดมืดเลยมา
อืม
เอามาเอามา
เข้าไปเว้นเขามันจะไป
เอามา
จะไปโรงเรียนเด้บ่
ไหนล่ะ เราไปเวียง
ไป เมื่อกันเด้อ
เนี่ย อือคนให้หมู่เบิดเลย อืม
อย่าเพิ่มเชื่อ
อย่าพึ่งเด้อมันล้มทับสิเออ โอ้ย ดึงก็ดึงกันแล้วมันก็บ่ไปแล้วผูกไว้อืม คือบ่ถอยรถไถเขาเนี่ยเนาะตารางเนาะ อืม บ่ได้คัดเลขไว้บ่รถไถก็ได้ อืม เด้อ ว่ากัน สร้างก็มา ให้ประกอบเขาขึ้นเอามากออกประกอบเขาขึ้น
นี่ตัวเก่ามันทำมาออกก่อนนะเนาะ
เออโต้เก่าชุดอันนั้นนะตัวมันแตกนะ
เตรียมตัวในมันมันมัน เป็นคู่ของ
อืม
มันหาเนาะ
ข้อข้อเบี่ยงมัน
ห้อง
ข้อเบี่ยงมันแตกว่าไงจ้ะเนาะ
แม่น
อืม
บ่ได้แตก
มันลาย
ลาย
มันละมันอยากแตกแล้วมันกินตัวนี้บ่ อืม
โอ้มันหาเนาะ
มันเป็นหอยบ่เนาะปกติมันก็
มันจะเป็นห้อง
ปกติมันก็อันนั้นนะเนาะ
มันก็เกี้ยง
มันเกลี้ยง
มันสิเป็นนี่มันเบิดเยอะมันเกี้ยงครับปกติ อันนี้
มันต้องเปลี่ยนข้อเบี่ยงมันผู้บ่
เออ
แพงบ่ข้อเบี่ยง
สองพัน
โอ้
ซื้อมาให้เขานะซื้อให้เขาผู้
อืม
งัวถึงควาย
เจ้าอย่าว่าจำง่วงง่วงควายมันยังมีแข้งมีขามันย่างมา อันนี้มันบ่มีแข้งมีขา
โอ้ยกายนี่
ไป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 
อืม อืม ตกใส่ตีนใส่เค
เทียมฝุ่นลงมาเป็นยังไง ยันลงมาถึง ตัวยันกับจริงแล้ว
เออหัวปั๊มน้ำมันน่ะมันบ่ได้ตายบ่
ตีเบิด
อืมมีแต่ข้อเบี่ยงมันซื่อๆ หาข้อเบี่ยงนี่อันมีสิมีขายนอกเด้อบักสองเนาะ
นี่หานบัวสวรรค์
อืม
ประกอบเขา เดียวอาทิตย์เนาะ
หากข้อเบี่ยงตัวนั้นบ่ได้เป็นหยังบ่ตัวเก่านะ
ยังว่ายังว่ายังบ่ทันเบิ่ง
ฮะ
เอองามกับบู
เรามันเป็นข้อเบี่ยงมันข้อเบี่ยงมัน
บูบูงามกับบู
ข้อเบี่ยงมันอันนั้น
งามกับบู
ข้อเบี่ยงมันล้าว
มีป่าเฮาพี่
ข้อเบี่ยงมันล้าวเราอะ
เบิ่งว่าตัวน่ะ
นี่กินเลยกินเลย
เบิ่งว่าเขาเบี่ยงตัวน่ะ
ก็ได้ครับขอขอ ขอขอ เอามือไปใส่มันก็หนีมึงนะ
เอานี่
ขอไว้
คันมันล้าวก็คือกันก็คือว่ามันบ่ได้เท่านั้นแหละ หากตัวนั้นมันก็บ่ได้มีปัญหาเนี่ย
บ่ลงบ่ลงบ่ลง
ให้เบิ่งแน่ในกระตาน่ะจักมีพี่ช่างเออเอาให้แน่
นี่สอนบอกว่า
ไม่ใช่ข้อเบี่ยง
บ่คือบ่ขับเขาตลาด
จักผู้คอยว่าครับเขา
นี่นี่นี่มันเป็นห้อย
อืมแม่นแหละมันมันเหลา มันบ่ได้คือว่าแล้วเนาะ
อ่ะถูเอาลูก
อืม
ถูหญ้าถูหญ้าคือทางเดียวบอก
แม่ นความเจ้า
ถูหญ้าถูหญ้า ถูหญ้า
ค่ะแม่นมันบ่เหลาถือว่าโอเคอยู่เนาะ มัน
มันเกลี้ยงก็สินี่มัน
เออมันเกลี้ยง มันลาย สิเบิ่งข้อเบี่ยงตัวนี้บาด ตัวนี้หาว่าซาซองแห้งได้น่ะนะ คือสิว่า บ่ หัก ซาซองแห้ง บ่เอาไปโคมมาให้เราแน่ อ่ะได้มาอ่างต่อบาดเนี้ย ลุยเลยสร้างเอ้ยบอก บอกสร้างทั้งนั้นว่ามาคราวเดียว คราวเดียวเบิดมือแล้วมื้อนี้
ให้แล้วว่าซั่นมื้อนี้
อือ
ให้แล้วเบิดเลย
อือ แนวใดก็จบ
ยัง
แล้วมาแล้วตัวตัวอยู่อยู่แล้วมา
เอาเอาเอารถสร้างเลย
เฮ็ดเอา
เนี่ยได้กะรุ่นน้ำกันนี่แหละ
เฮ็ดเอาวะ สวรรค์ก็มีเลย
รอรุ่นรอชมพี่น้องสิเป็นแบบ จะออกมาเป็นแบบใดอีก
สงสัยจะได้เฮ็ด
อืม